ละครชีวิตรัก กินรีที่รัก ตอนที่หนึ่ง ผืนแผ่นดินเขียวชอุ่ม ยาวสุดลูกหูลูกตา เทือกเขาสูงเสียดฟ้า ทอดตัวสลับซับซ้อนซ่อนในเมฆหมอก วงมโหรีแห่งป่าช่วยกันขับกล่อม เสียงวารีดังสอดร้องรับเหล่าปักษา แสงทิพย์สาดทอจากฟากฟ้า คล้ายเป็นวิสุทธิทองครอบคลุมทั่วทั้งผืน ณ เมืองแห่งกินรี ครึ่งคนครึ่งนก ท้าวสดายุเป็นผู้ปกครอง มีพระมเหสีคู่พระทัยชื่อปันนา และแต่งตั้งพิมพิลาเทวีเป็นนางสนม นางสนมพิมพิลา มีลูกสาวชื่อกัลยา แต่ไม่มีลูกชายให้ ส่วนพระมเหสีไม่ว่าจะทำเยี่ยงใด ก็ไม่มีโอรสและธิดาถวายท้าวสดายุ แล้ววันหนึ่งพระมเหสีก็ฝันประหลาด ฝันว่าได้โอบอุ้มพระจันทร์เอาไว้ และกลืนกินมันเข้าไปในท้อง เมื่อตื่นขึ้นมาจึงทรงรู้สึกไม่สบายพระทัย มายืนเศร้าหมองอยู่คนเดียว เป็นอะไรเหรอ ปันนา ทำไมทำสีหน้าเหมือนไม่สบายใจอะไร มีเรื่องอะไร ทำไมน้องไม่บอกพี่ น้องฝันประหลาดเพคะเสด็จพี่ น้องฝันว่าน้องหยิบดวงจันทร์บนฟากฟ้ามา แล้วน้องก็กินมันเข้าไป นครกินรีของเรามืดสนิท เพราะน้องได้กินดวงจันทร์เข้าไปหมดเพคะ เอ๋ ฝันเห็นดวงจันทร์ ปกติเป็นฝันดีนี่นา ไม่เป็นไร ทำใจให้สบาย พี่จะไปถามโหรหลวงให้ แล้วท้าวสดายุก็ให้แม่หมอโหรหลวงประจำนครกินรีทำนาย นางทำนายว่าพระองค์จะได้พระธิดา แต่จะนำภัยพิบัติมาสู่เมืองกินรีแห่งนี้ หมายความว่าอย่างไง ภัยพิบัติ ภัยพิบัติอะไร ความงามเพคะ ความงามของพระธิดาจะทำให้เกิดสงคราม ผู้คนล้มตาย จริงเหรอเนี่ย แล้วเราจะต้องทำอย่างไร ต้องให้พระมเหสีและพระธิดาถือศีลภาวนาเพคะ แล้วเมื่อเจ้าหญิงจำเริญพรรษาขึ้น ห้ามให้ชายใดเห็นความงามของนางเป็นอันขาด มิเช่นนั้นจะเกิดการต่อสู้แย่งชิงความงามของนางเพคะ ขอบใจมาก เราจะปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าทุกอย่าง ดีเพคะ ประชาชนของเราจะได้ปลอดภัย ไม่นานหลังจากนั้นพระธิดาน้อยก็ถือกำเนิดขึ้น ท้าวสดายุตั้งชื่อให้ว่า เจ้าหญิงพันภาษา วันที่กำเนิดฝนโปรยปลายและเกิดสายรุ้งทำให้ชาวเมืองดีใจมากยกเว้นก็แต่พระสนมพิมพิลา เฮ้ย ฉันจะปล่อยให้ลูกนางปันนาเกิดมาเสวยสุขแทนลูกฉันไม่ได้ เอายังไงดีนะ บ้าจริงเมื่อไหร่จะมีลูกชายสักที ลูกเราน่ารักเหลือเกินน้องหญิง น่ารักมากเพคะหน้าเหมือนเสด็จพี่เลยเอ๋ กินนมให้เยอะๆนะลูก ดูสิแม่อุตส่าห์สั่งให้เขาประดิษฐ์ขวดนมให้นะดูดูเก่งจริงๆเลยคนประดิษฐ์นี่ นั่นน่ะสิดูสิ ลูกหญิงของเราน่ารักแต่เจ้าต้องระวังไม่ให้ชายใดมาเห็นนางนะ เพคะ น้องจะระวังให้ถึงที่สุด <laughs> ไม่ให้เจอข้านี่แหละจะหาผู้ชายเป็นร้อยมาเจอมันให้ได้เลย นอกจากในเมืองกินรีแล้วอีกมิติหนึ่งก็เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในหมู่บ้านแห่งนั้นและบ้านหลังนี้ มีชายชราอยู่ผู้หนึ่ง มีเด็กชายสองคนกำลังนั่งฟังนิทานเกี่ยวกับกินรี เล่าอีกสิฮะตาพระสุทนมโนราผมอยากฟังสนุกดี อะไรวะไอ้เวหาข้าเล่าเรื่องพระสุทนมโนราจนเบื่อแล้วเนี่ย ผมอยากฟังอีกนี่นาตา อยากรู้ว่าเมืองกินรีมันมีจริงหรือเปล่า ก็ได้ก็ได้ข้าเล่าต่อก็ได้วะ เวหาเด็กชายคนพี่ชอบเลี้ยงนกชอบฟังทุกอย่างที่เกี่ยวกับนกเกี่ยวกับกินรีส่วนพระสุน้องชายเกลียดสัตว์ปีกทุกชนิด ใครจะเอากับกินรีลงละตา ได้เมียเป็นครึ่งคนครึ่งนกเฮ้ยขนลุก ก็มันเป็นพรหมลิขิตนี่วะ ต่อให้ครึ่งคนครึ่งหมา ถ้าสวรรค์ลิขิตมาว่าเป็นเนื้อคู่เองเองก็ต้องรักเหรอวะฮะไอ้ดิน โว้ย ไม่เอาหรอกจะตา ถ้าผมเห็นผู้หญิงครึ่งคนครึ่งนก จะตีให้ตายบินไม่ขึ้นเลยตา ฮ่าข้าจะคอยดูไว้ไอ้ดินขอให้เองมีเมียเป็นกินรีนะเว้ย ไม่มีทางหรอกตามันเป็นแค่นิทานพระสุทนมโนรากินรีไม่มีจริงหรอก พระสุยืนยันหนักแน่นและเขาไม่มีวันเชื่อว่าเมืองกินรีมีจริงก็เป็นแค่นิทานหลอกเด็กที่คุณตาเล่าให้ฟังเท่านั้นแหละ หลังจากพระธิดาพันภาษาได้ถือกำเนิดมาขณะนี้ก็18 ชันษาเต็มแล้ว พระธิดาเจริญวัยสวยสดงดงามทำให้เป็นที่อิจฉาริษยาของพระนางกัลยาผู้พี่มาก นอกจากนี้พระธิดาพันภาษาก็ชอบฟังเกี่ยวกับกินรี มนุษย์มีตำนานกินรีเมืองกินรีก็มีตำนานมนุษย์เช่นกัน เสด็จแม่เพคะช่วยเล่าเรื่องมนุษย์ให้ลูกฟังอีกหน่อยสิเพคะสนุกดีเรื่องของมนุษย์ฟังทีไรก็ไม่เคยเบื่อเลยเพคะ อะไรกันลูกคนนี้ เรื่องอื่นมีให้สนใจมากมายไม่สนใจมาสนใจเรื่องของมนุษย์ ก็ลูกอยากรู้นี่เพคะว่าหลังจากมโนราไปอยู่ที่เมืองมนุษย์แล้วเป็นยังไงบ้างคนกับกินรีรักกันได้หรือเปล่า กว่าจะได้สมหวังก็เลือดตาแทบกระเด็นนะสิ มนุษย์กับกินรีมันคนละเผ่าพันธุ์จะรักกันก็ยาก แล้วถ้าลูกเจอมนุษย์ละเพคะเสด็จแม่ลูกจะรักมนุษย์ได้ไหม ตายแล้วอย่าพูดอะไรแบบนี้นะลูกลูกเป็นผู้หญิงไม่งามเลยลูกคนนี้ แหมเสด็จแม่ลูกก็แค่สมมุติ สมมุติก็ไม่ได้ ไม่มีมนุษย์ผู้ชายคนไหนผ่านมาที่นี่ได้หรอก ก็หากลูกเจอแล้วเพคะแล้วถ้าเกิดเราสองคนรักกันท่านแม่จะว่าอย่างไร เจ้านี่จริงๆถ้าเจ้าเจอมนุษย์ให้วิ่งหนีรู้ไหม โอ้ยท่านแม่ละก็ไม่สนุกละ คุยอะไรกันอยู่สองคนแม่ลูก เสด็จพ่อเพคะลูกอยากจะขอออกไปเล่นน้ำที่สระอโนดาตหน่อยเพคะ เอาสิลูกแต่ให้ทหารตามไปอารักขาพ่อไม่อยากให้ลูกเห็นผู้ชาย ทำไมลูกถึงจะเจอชายใดไม่ได้ สักวันเจ้าจะรู้เอง อะไรกันเพคะเสด็จพ่อ มีแต่คนห้ามลูกไม่ให้พบปะเจอชายใดทหารที่ตามลูกก็เป็นทหารหญิง แล้วยังให้ลูกถือศีลไปไหนมาไหนก็มีคนคุ้มกันทีพี่กัลยายังไปไหนมาไหนได้ตลอด มันไม่เหมือนกันสักหน่อย ไม่เหมือนยังไงล่ะเพคะ เดี๋ยวก็รู้เองนะ ฮะทุกทีลูกไม่อยากคุยกับเสด็จพ่อเสด็จแม่ละ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนแรกของกินรีที่รักค่ะพี่ตักเปลี่ยนแนวมาลองทำกินรีดูบ้างเผื่อน้องๆจะชอบกันนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ